สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้ว วันนี้พามาเล่นน้ำใช่ไหม สวัสดีค่ะ มาเล่นน้ำ <laughs> น้ำเย็นเลยไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา เล่นขอบๆก็พอ นู่นฝั่งตรงนู้นเป็นเมืองนะคะ แม่น้ำ หน้าหนาวก็เป็นน้ำแข็ง เด็กๆ เด็กๆเล่นดินกัน ไม่คิดว่าจะพาเล่นทราย ก็เลยไม่ได้ของตักทรายมานะ จะมีตกแล้วนะลูก เปื้อนหมดแล้วนะเท้าอะลูก เปื้อนมือหมดเลย มิจะเปื้อน <laughs> ไม่ลงน้ำสิ ไม่เช็ดตัวด้วยนะ ห้ามเช็ด เดี๋ยวแม่พาล้างมือนะคะ ค่ะ เล่นได้ค่ะ สนุกไหมคะ พี่ตั้งทำอะไร อ๋อ เสียงเครื่องบินดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามาซ้อมบินกัน ทหารอเมริกามาซ้อมบินกันที่เมืองนี้นะ
จอดนะพี่โต
โอ้ พี่ตัง ไม่มีก้อนหินโยนเหรอครับลูก โอ้ โอ้ย โอ้ย <laughs> ตังฟันเหรอ หยอ หยอ เปียกนะลูก ไม่ลงนะคะ ตอนนี้ไม่ลงนะคะ อากาศดีค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศดีมากเลย ใช่ไหมลูก เวียนหัวตามเด็ก เดินตามเป็นลิงเลยเด็กเนี่ย ว้าว ล้างมือหน่อยสิลูก ล้างมือในน้ำหน่อยสิคะ ไม่ต้องทำแต่โดนหน้าคว่ำ แต่แม่ทำให้ แต่แม่ล้างให้ค่ะลูก แต่แม่จะมีไม่นั่งขนาดนั้น นั่งไม่ได้ค่ะลูก ลุกขึ้น เปื้อนแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนชุดเอา ไม่เป็นไร ingen fara เด็กที่นี่เต็มที่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เต็มที่ไปเลย ค่ะ Vad är det? ฮะ น้ำไม่ลึกนะคะ น้ำลงได้ไปถึงนู่น ไกลเลยแหละ ไม่ลึก แต่หนาว ตุนตังชอบไหม ตุนตังระวังรองเท้าเปียกนะของหนูรองเท้าแห้งยากนะลูก ดูด้วยระวังเปียกน้ำนะคะ ย่า ดีใจได้ออกบ้านเหรอ เด็กที่นี่ออกบ้านหน้าร้อนก็ออกบ้านเป็นเรื่องปกติเลยอยู่แต่ข้างนอก อยู่แต่ข้างนอก เอาอากาศให้เต็มที่ <laughs> หน้าหนาวก็ออก หน้าร้อนก็ออก นี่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 มันเปื้อนเสื้อแต่เดี๋ยวจะเปื้อนเสื้อแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ จะได้ ล้างมือค่ะ ไม่โยนใส่พี่นะโยนใส่น้ำโยนเลย โย่ พี่จังอ๋อฮะ ย้อนแสงนิดนึง ย้อนแสงนิดนึงค่ะ คลิปก็เป็นคลิปบ้านๆของเด็กน้อยสองคนไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษเลย นอกจากกิจวัตรประจำวันของเด็กๆแค่นั้น ใช่ไหมลูกจะมีไม่นั่งค่ะไม่นั่งขนาดนั้นลุกขึ้นลุกขึ้นค่ะ เปื้อนตูดหมดแล้ว จะต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ พอยัง มันหนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวฝูกาก็จะมาแล้วนะคะ มาทางนี้ตุนตังไม่พาน้องไปทางนั้นสิลูก เปื้อนหมดแล้วช่างมันค่ะไม่เป็นไร ที่นี่ เปื้อนปล่อยให้เล่นเต็มที่เลยค่ะ แล้วค่อยกลับบ้านไปเปลี่ยนชุด อาจุนตังเจ bye bye ถ้าไม่คุยกับกล้องก็ bye bye นะลูกไม่มีอะไรมากค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีครับจุนตังสวัสดีครับ